นัตถิ สันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าการทำใจหยุดใจนิ่งเป็นไม่มี กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระเถรานุเถระ ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขอเจริญพร น้องสามเณร และยอดนักสร้างบารมี ผู้รักในการสั่งสมบุญ และก็ฟังธรรมปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่านนะ วันนี้พบกับพระอาจารย์กล้าธรรมโชติสิโป ประธานที่พักสงฆ์ธุดงคสถานนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ในรายการธรรมะรับอรุณนะครับ แล้วก็ธรรมเป็นทีมครับ ซึ่งวันนี้เช้าวันนี้เป็นเช้าวันใหม่ เช้าวันสดใส ฝนตกปรอยๆนะ ไม่แน่ใจว่าทางบ้านผู้รับชมรับฟังนะ ทางบ้านฝนตกหรือเปล่าเนาะ <laughs> ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยในแต่ละจุดด้วยนะครับ ก็ส่งกำลังใจ แรงใจ แรงปัจจัย สิ่งของต่างๆ ไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ที่พระอาจารย์เกริ่นไว้ว่าพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าการทำใจหยุดใจนิ่งเป็นไม่มี ความสุขอย่างอื่น ความสุขจากการมีทรัพย์ ความสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ ความสุขจากการไม่เป็นหนี้ อะไรต่างๆ ที่ทางโลกเขาแสวงหากัน อาจจะเป็นความสุขที่นะ เป็นความสุขบนความเพลินนะ มันมีความเพลินแล้วก็มีความเพลียนะ ไปเที่ยวถามว่าสนุกไหมก็สนุก แต่ว่ามันก็เพลินๆไป กลับมาก็เพลียๆ 3 วันก็ลืมเนาะ เห็นไหม ได้รถมามีความสุขในการได้รถได้บ้าน ได้สิ่งที่เราชอบมานะ ก็ชื่นชมนะ มีคนชื่นชม แต่ว่าพอการผ่านไป มันก็เก่า มันก็ทรุดก็โทรม ของใหม่ก็มาแทน เราก็จะแสวงหาของสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ ถามว่าความสุขนั้นยั่งยืนไหม ก็แป๊บเดียวนะ ทำให้เราชื่นอกชื่นใจเพียงแป๊บเดียว แต่ว่าสุขจากการประพฤติปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ทำให้ใจเรามาอยู่กับเนื้อกับตัว ทำให้ใจเรามาโฟกัสความสุขในตัวเองนะ วันนี้รายการธรรมะรับอรุณของพวกเราจึงมีพระอาจารย์แต่ละรูปนะเวียนมาให้นะความรู้ประสบการณ์ เวียนมาพบปะพูดคุยกันนะ ในใครเคยสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างยกมือครับ เอาสาธุนะพิมพ์คำว่าสาธุมาก็ได้เนาะ <laughs> วันนี้นะพระอาจารย์เองก็ได้มาอยู่จำพรรษาที่ธุดงคสถานนครสวรรค์นะ ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่เดือน เขาเรียกว่าเดือนมีนาคมนะ ถึงเดือนนี้ก็เข้าเดือนที่ 7 พอดีนะ เดือนที่ 7 พอดี ก็ได้มาทำนะ สวดมนต์นั่งสมาธิ ได้ชักชวนญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติธรรม จากรุ่นที่ 1 นะ เพียงแค่ 35 คนนะ รุ่นที่ 2 82 คน รุ่นที่ 300 กว่า รุ่นที่ 4 ล่าสุดนี้ อุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้ว 442 คน ก็นำบุญทุกบุญมาฝาก อุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้ว ยอดนักสร้างบารมีทุกท่านด้วยนะ สาธุนะ นี่คือการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเรา หน้าที่ของชาวพุทธก็คือศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรมนะ ปกป้องธรรม แล้วก็เผยแผ่ธรรมนะ ในพระปรินิพพานสูตร ในพระไตรปิฎก เราต้องทำกิจกรรมของพุทธบริษัทสี่ให้ครบนะ เพราะว่าพุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ที่หลวงพ่อธรรมชโย แห่งวัดพระธรรมกายท่านได้เมตตาให้โอวาทไว้ว่านะ พุทธบุตรนั้นเป็นช้างเท้าหน้า อุบาสกอุบาสิกาเป็นช้างเท้าหลังนะ พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว นะประคับประคองค้ำยันกัน ประคับประคองกันยอยกพระพุทธศาสนาให้สูงเด่น ซึ่งวันนี้นะถามว่าอะไร เป็นของยากนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัส นะ ว่าอะไรคือเป็นของยาก พระองค์ตรัสว่ากิจโฉ มนุสสปฏิลาโภนะ การกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นการยากนะ บางคนบอกว่าเกิดง่ายนะตามโรงพยาบาลก็เกิดเยอะอย่างเงี้ย ก็ถามว่าเกิดเยอะก็จริง ถามว่ามองรอบตัวเราเนี่ย หมูหมากาไก่มดปวกเยอะไหมเอ่ย เยอะเลยนะ แต่การกลับได้เกิดอัตภาพเป็นมนุษย์เกิดได้เป็นคน ได้มาสั่งสมบุญสร้างบารมี น้อยมากๆเลยนะถามว่าหมู่บ้านหนึ่ง นะเทียบกับมดกับปวกลังหนึ่งไปเอ่ย ต่อแตน เทียบกันไม่ได้เลยนะสรรพสัตว์ในปฐพี ในน้ำบนฟ้าบนอากาศ เยอะมากๆเลย แต่การที่ได้กลับเป็นมนุษย์ เป็นของยาก เพราะว่าบุคคลที่ได้เกิดเป็นมนุษย์อัตภาพเป็นมนุษย์นั้นต้องประกอบเหตุบุญเอาไว้อย่างน้อยต้องรักษาศีลเท่าไหร่เอ่ย ศีลห้ามาข้ามภพข้ามชาตินะไม่ ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดมดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมาทำให้ตนเองขาดสติเห็นไหมโครงการศีลห้า นะของ มหาเถรสมาคมของพระมหาเถระพระเถรานุเถระจึง อยากจะให้ทุกคนได้ มีสันติสุขเกิดขึ้นภายใน มีสันติภาพที่เกิดขึ้นไปทั่วโลก โดยการ นะบำเพ็ญตน ยกตนให้สูงขึ้นกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายคือการรักษาศีลห้าอย่างน้อยนะเพราะว่าการได้กลับมาเป็นอัตภาพเป็นมนุษย์ยากจริงๆยากขนาดไหน พระองค์ได้เปรียบว่ามีเต่าตาบอดนะอยู่ตัวหนึ่งนะ ปล่อยลงมหาสมุทรเลยนะ แล้วก็โยน หนังว้อง <laughs> โยนห่วงเล็กๆเท่ากับสวมหัวเต่าเลยนะก็โยนลงไปด้วยก็คลื่นก็ซัดไปซัดมาใช่ไหม เต่าตัวนั้นก็ลอยเคว้งคว้างเต่าตาบอดนะมองไม่เห็นนะ จนไอ้ หัวเต่า นะหัวเต่าผุดขึ้นมาแล้วก็คล้องกับ หนังยางคล้องกับวงแหวนเล็กๆเท่ากับหัวเต่านั่นแหละ จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ถามว่ายากไหมโอ้โห ยากแสนยากล้านล้านยากทีเดียวนะ การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราต้องรู้ว่า เราเกิดมาทำอะไร นะตายแล้วจะไปไหน อะไรคือเป้าหมายชีวิต แล้วเราจะเดินไปสู่เป้าหมายชีวิตนั้นได้อย่างไรนะ วันนี้พระอาจารย์กล้าทำมีคำตอบนะ เพราะว่า ชีวิตของเราพระองค์ก็ตรัสไว้เลยว่ากิจโฉมนุสสปฏิราโภ การกลับ ได้เป็นอัตภาพมนุษย์นะเป็นของยากมาก นะ ฉะนั้นแล้วพระองค์จึงตรัสว่าคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์นะ จะมีคุณค่าอย่างน้อยนะกี่ประการเอ่ย3ประการหนึ่งคือ อัตภาพที่ได้มาโดยยาก ประการที่สองเป็นชุมทางแห่งสุคติโลกสวรรค์ และทุคติในอบาย ประการที่สาม ชีวิตมนุษย์เป็นของน้อย จำเป็นจะต้อง ทำมาหากิน ทำมาเลี้ยงชีพ มีเวลา เหลือน้อยที่จะมาสั่งสมบุญสร้างบารมี จึงเพราะว่าบุญนั้นเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ความสุขและความสำเร็จนะ บุญนั้นถามว่า what is บุญ นะ <laughs> what is บุญ บุญคืออะไรนะบุญคืออะไรไหนใครตอบได้ยกมือครับ เอาสาธุนะตอบมาในไลฟ์ก็ได้เนาะพิมพ์มาก็ได้ถามว่าบุญคืออะไร ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะอาจจะถูกมากถูกน้อย <laughs> นะบุญก็คือพลังงานบริสุทธิ์นะ เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นที่ใจของเรานะ เกิดเมื่อไหร่ เกิดทุกครั้งเลยนะ ที่ เราทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา เกิดทุกครั้งที่เราละชั่วทำความดีทำใจของเราให้ ผ่องใสเห็นไหม นะเกิดทุกครั้งเลยที่เราละชั่วทำความดีทำใจของเราให้ ผ่องใส เกิดทุกครั้งเลยนะ วิธีการทำบุญมีไหม มีนะ วิธีการทำบุญก็คือ 1. การให้ทาน 2. การรักษา ศีล 3. การเจริญสมาธิภาวนา นะใครอยากจะรวยอยากจะมีทรัพย์มากไม่ยากไม่จนนะ ให้ทำบุญทำทาน นะ ตั้งแต่ ทำบุญกับหมากับแมวสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเราก็ได้บุญแล้ว เป็นร้อยภพร้อยชาติแล้ว ทำกับคนทุศีล ขนาดทำกับโจรนะ จะได้พันชาตินะ <laughs> ทำกับคนมีศีลโอ้โหไม่ต้องห่วง นับเท่าทวีไม่ถ้วน นะพุทธ มีทำบุญกับทำทานกับคนรักษาศีลห้า ก็ได้บุญขึ้นมารักษาศีลแปดทำบุญกับคนศีลแปด ศีล10สามเณรศีล327ไล่เรื่อยไปจนคุณธรรมคุณวิเศษของท่าน ตั้งแต่เป็นโคตภูบุคคลนะโสดาสกิทานาคารหัตไล่เรื่อยไปเลย ตั้งแต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่สิ่งเหล่านั้นพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าไม่เท่ากับ ถวายสังฆทานเพราะว่าสังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญ นะพระภิกษุสงฆ์ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่าเห็นไหมครับว่าการทำบุญทำทานของเราก็จะมีเลเวล เป็นบุญกุศลของเรา ถามว่า ทำยังไง ได้บุญมากบุญน้อยต่างกัน ใครสงสัยยกมือครับใครสงสัยบ้าง นะการที่เรา มีบุญน้อยมีบุญมาก นะวัดกันตรงไหน นะวัดกันตรงไหน วัดกันตรงที่ สวยหล่อหรือเปล่าขี้เหร่ หรือเปล่า อ้วนผอมดำขาวไหม นะ ไม่เลย นะพระพุทธองค์ไม่ได้ วัดกันว่าใครมีบุญมาก ต้องสวยต้องหล่อ นะคนนี้ขี้เหร่นะ <laughs> บุญน้อยอย่างเงี้ย นะคนนี้อ้วนบุญมากคนนี้ผอมบุญน้อยอย่างเงี้ยไม่เลย พระองค์ให้วัด กี่อย่างเลย ความบริสุทธิ์3ประการนะหนึ่งก็คือ วัตถุบริสุทธิ์2เจตนาบริสุทธิ์3บุคคลบริสุทธิ์บุคคลก็จะแบ่งออกเป็นผู้ให้กับผู้รับนะถ้าเราอยากจะได้บุญมากหรือบุญน้อยต้องวัดบริสุทธิ์3อย่างนี้แหละหนึ่งก็คือวัตถุบริสุทธิ์ วัตถุไทยธรรม นะของเราที่หามาด้วยความยากลำบากเนี่ย นะหรือว่าเราไปลักไปขโมยใครมา ไปหยิบไปฉวยไปคอร์รัปชันใครมาเห็นไหม นะถ้าเราวัตถุนั้นไทยธรรมนั้นภัตตาหารนั้น นะ น้ำนั้น <laughs> ปัจจัยสี่นั้นเราไปลักไปขโมยไปคอร์รัปชันไปโกงไปกินไปเบียดเบียนเขามา แสดงว่า วัตถุบริสุทธิ์ไหมเอ่ย ไม่บริสุทธิ์นะแต่ถ้าเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเป็นทรัพย์สินส่วนตัวเราเป็นทรัพย์สินของครอบครัวเราที่มีมติลงกันแล้วว่าเราจะไปทำบุญนี้ร่วมกัน อย่างนี้ วัตถุบริสุทธิ์เราได้บุญก้อนที่1ไปแล้ว ก้อนที่2เจตนาบริสุทธิ์ นะถ้าเจตนาเราหวังบุญเป็นที่ตั้งไม่อยากเอาหน้าเอาตาไม่อยากเด่นอยากดังไม่อยากมีชื่อมีเสียงอยากจะเอาบุญเป็นที่ตั้งนี่เจตนาบริสุทธิ์ ถ้าเจตนาไม่บริสุทธิ์ล่ะ <laughs> แต่ใกล้เลือกตั้งแล้วเนาะ อย่าลืมนะเบอร์ 1นะ <laughs> เอารองเท้าไปข้างหนึ่งก่อนนะ ถ้าเลือกเราเราไปอีกข้างหนึ่ง เป็นไงเอ่ยเจตนาบริสุทธิ์ไหมเอ่ย ไม่บริสุทธิ์นะหวังยศหวังตำแหน่ง หวัง นะ ชื่อเสียงเกียรติยศนะ ไปแลกมาอย่างนี้เจตนาไม่บริสุทธิ์นะ อะไรอีกบริสุทธิ์บุคคลบริสุทธิ์ก็คือผู้ให้กับผู้รับนะบุคคลบริสุทธิ์ก็แบ่งกันนะถ้าเช็คแล้วว่า วัตถุเราก็ไม่ได้ไปลักขโมยใครมาวัตถุบริสุทธิ์แล้วเราได้บุญก้อนหนึ่งแล้วเจตนา หวังบุญเป็นที่ตั้ง เราก็ได้บุญก้อนที่สองแล้ว มันจะเช็คกันตรงนี้แหละนะ จะชนะหรือแพ้อยู่ตรงนี้แหละนะ <laughs> ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยเช็ค ปรากฏว่าไปทำบุญก็โอ้ยเราก็เตรียมเลยนะวัตถุก็บริสุทธิ์นะ <laughs> เจตนาไปเอาบุญเต็มที่เลยนะไปเสร็จปุ๊บโอ้โห อะไรตัวอะไรมาขวางถนนนี่เอารถเหยียบมันเลยนะงูอยู่ข้างถนนก็เอารถเหยียบไปเลยไม่เบรกไม่ เอาเหยียบเสร็จปุ๊บไปก็ไปโวยวายหงุดหงิดอีกโอ้โหเขาเรียกว่า ก่อนมาก็ปาณาติบาตมาแล้วเห็นยุงกัดก็ตบยุงอีก โอ้เขาเรียกว่า เจอใครไม่เหม็นหน้าก็ นินทาด่าว่าร้ายอีก โอ้โหผิดศีลข้อที่4อีก ก่อนจะเข้าวัดขอสักกึบหนึ่งเอา สักกงหนึ่งนะกักหนึ่งเอา ศีลข้อ5ไปอีกเห็นไหม กว่าจะได้บุญนะ มันไม่ธรรมดา ตัวเองก็ต้องบุคคลผู้ให้เนี่ย บริสุทธิ์ด้วยนะทำไมพระจึง นะให้พวกเราอาราธนาศีล5ก่อนอย่างน้อยนะ วันอุโบสถศีล8ก่อนก็เพราะอย่างนี้แหละ ก็อยากจะให้พวกเราได้บุญมากๆนะให้ผู้ให้บริสุทธิ์ก่อน ผู้รับ ลูกเณรศีล10พระศีล227ถ้าท่านมีคุณธรรมคุณวิเศษเป็นพระอริยบุคคลอีก ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีก บุญก็คูณทับทวี สำหรับเนื้อนาบุญอีกเห็นไหม บุคคลก็แบ่งเป็นผู้ให้กับผู้รับ นี่จึงสำคัญว่าพระพุทธองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้ ตอบเลยว่า ไม่ได้ตรัสตอบเลยว่า ใครหล่อ ใครสวย ใครฉลาดกว่ากันนะใครหล่อใครสวยใครฉลาดกว่ากันไม่เลยนะ เป็น พระองค์ตรัสว่า คนที่ มีบุญมาก มีบุญมาก ก็คือคนที่ มีความบริสุทธิ์3อย่าง3ประการนะก็คือ วัตถุบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ผู้ให้ผู้รับ นะบริสุทธิ์นั่นเองนะเพราะว่าสิ่งที่ พระพุทธศาสนาของเราได้บังเกิดขึ้นยั่งยืนกลับมาได้ก็ต้องอาศัย พุทธบริษัทสี่ ที่เกิดขึ้นนะครับบุญกุศลที่เราได้ร่วมด้วยช่วยกันยอยกพระพุทธศาสนาให้สูงเด่น ซึ่งในปีนี้ หลวงพ่อธรรมชโย 81 ปีของท่าน ท่านก็จะได้บุญใหญ่ ที่จะได้ถวายมหาสังฆทาน 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศ 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศ ซึ่งแต่ละวัดต้องมีพระอยู่จำพรรษาให้ครบเท่าไหร่ครับ5 รูปนะ5 รูป นะซึ่งในพรรษาก็บวชกันแต่ละวัดแต่ละวา แล้วก็กลับมา เผยแผ่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา นะเพราะว่าชีวิตของเรานั้น จะต้องอาศัย นะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการดำเนินชีวิตนะเพราะว่าพระภิกษุสงฆ์นั้นคือใครเอ่ย พระภิกษุสงฆ์นั้นคือ ครู ผู้สอนศีลธรรมนะ ครูผู้สอนศีลธรรม นะ พระภิกษุนะอีกอย่างคือผู้ขออะไรขออย่างอริยะ ไม่ได้ไปขอแบบขอทานนะ เราขอมาเพื่อมีบำรุงตน นะพอยังอัตภาพให้เกิดขึ้น นะยังอัตภาพให้เกิดขึ้น แล้วก็ มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังก็เอามาเทศมาสอนมาแนะนำเอาคำสอนในพระไตรปิฎกมาแนะนำเช่นวันนี้แหละ นะถามว่าพระภิกษุคือใคร นะคือครูผู้สอนศีลธรรม ถามว่าหน้าที่ของพระภิกษุตามพุทธประสงค์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ ศึกษา ฝึกฝน อบรมตนเอง ให้เข้าถึงธรรมตามพระธรรมวินัย ศึกษาด้วย เล่าเรียนทางปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาด้วย อบรมตนเองด้วย ตามอะไร ตามพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เคร่งครัดนะมีโอกาสได้ทั้งศึกษาแล้วก็ฝึกฝนอบรมตนเองด้วย 2. สั่งสอนอบรมประชาชนให้เป็นคนดี และเข้าถึงธรรม ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหม นอกเหนือจากศึกษา อบรม ฝึกฝนอบรมตนเองแล้ว ก็ต้องสั่งสอนอบรมญาติโยมชาวบ้านด้วยให้เป็นอะไร ให้เป็นคนมีศีลมีธรรมด้วย เราจะเป็นคนดีคนเดียวไม่ได้นะ ยายข้างบ้านนะใส่บาตรทุกวันเลยนะ ยายข้างบ้านใส่บาตรทุกวันเลย แต่ปรากฏว่าวันหนึ่งเอ๊ะ ทำไม ยายไปไหนยายไม่มาใส่บาตร ก็เลยสอบถามว่า เมื่อวาน มีกลุ่ม วัยรุ่นขี้ยา มาทุบหัวยายขณะยายรอใส่บาตรอยู่ ทุบหัวยายชิงทรัพย์ยาย ยายตายไป โอ้โหเห็นไหมครับว่า คนดีๆมีศีลมีธรรม แต่ว่าเราไม่ช่วยกันฝึกฝนอบรม เด็ก เหล่านั้น ให้เป็นคนดีแล้วคนภัยคนพาล ก็จะย้อนกลับมา ทำร้ายคนมีศีลมีธรรมเห็นไหมครับว่าสิ่งที่ เราช่วยกันคิดสิ่งที่เราช่วยกันทำ สิ่งที่เราช่วยกันสนับสนุน พระภิกษุสงฆ์ท่านเป็นครูภาคสอนศีลธรรม วัด ก็เป็นโรงเรียนสอนศีลธรรม วัด ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไปขอหวยขอเลขขอเบอร์ วัดเป็นสิ่งที่เราเข้าไปแล้วเราไปจับผิดท่านไปดูถูกท่าน ไม่ใช่ วัดไม่ใช่ มหรสพ เอาหนังเอาเพลงเอามวยเอาสิ่งรื่นเริงล่อแหลมในทางโลกเข้าไปในวัดไม่ใช่ ครับวัดต้องเป็น โรงเรียนสอนศีลธรรม พระภิกษุต้องเป็นครูสอนศีลธรรมนะและก็ข้อที่3นะ หน้าที่ของพระภิกษุทางพุทธประสงค์คือปกป้องรักษา พระพุทธศาสนาให้พ้นจากภัยพาน อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นะคือว่าต้องศึกษา ธรรม ปฏิบัติธรรม ปกป้องธรรมแล้วก็ เผยแผ่ธรรม นี่คือ หน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ หน้าที่ของพุทธบริษัทสี่ ถ้าเรา ยังทำงาน นะในทางโลกไปด้วย เราก็ต้องศึกษาในทางธรรมไปด้วย เพื่อจะทำหน้าที่ของชาวพุทธเราให้เข้มแข็งนะ เพราะว่าการ ทำงานไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรมนั่นแหละ การทำงานย่อมมีปัญหาและอุปสรรค นะ มีอะไรเอ่ยปัญหา <laughs> ความรู้ไม่มีเนาะ ความรู้ไม่มีไม่มีความรู้ด้านนี้มันก็มีปัญหา สองประสบการณ์ไม่มีอีกใช่ไหม เราไม่ได้มีประสบการณ์ ในด้านนี้มาก่อนมันก็เกิดปัญหา สาม งบประมาณไม่มี <laughs> นะ ทุนอยู่ไหนจะทำโครงการอะไรดีๆทุนก็ไม่มีสี่ ทีมงานไม่มี ห้า ถูกบั่นทอนกำลังใจ เห็นไหมใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างยกมือ เจอทุกคนนะเพราะว่าโลกใบนี้ไม่มีความพร้อม แต่จะพร้อมเมื่อเรา กล้าลงมือทำนะความรู้ไม่มีประสบการณ์ไม่มีงบประมาณไม่มี ทีมงานไม่มี แถมก็ถูกบั่นทอน กำลังใจ กล่าวร้ายว่าร้ายไม่เข้าใจกันบ้าง นี่ ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานพระพุทธศาสนา หรือว่าทำงานในทางโลก ถามว่ามีทางแก้ไขไหม มีนะ มีเลยทีเดียว สิ่งไหนก็ตามที่เรา คิดทำ โดยมากนะ จะมีคนทำมาก่อนแล้ว ให้ไปเริ่มตรงจุดนั้น นะไป search ดูนะ ChatGPT ก็ได้ หรือว่า Google ก็ได้ หรือว่าผู้รู้ก็ได้ ให้เราไปเริ่มต้นที่จุดนั้นก่อน นะ จุดนั้นถามว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะความรู้ไม่มีประสบการณ์ไม่มีงบประมาณไม่มี ทีมงานไม่มีถูกบั่นทอนกำลังใจ อะไรสารพัดที่ปัญหาที่เราเกิด ในโลกนี้นะ มีคนทำมาก่อนเราแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นสร้างวัดสร้างวาสร้างบ้าน connection ทำคอนเทนต์ ถ่ายคลิปวิดีโอตัดต่อวิดีโอ หรือว่าศึกษาพระธรรมวินัยศึกษาพระไตรปิฎก ทำยังไงนะเราจะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติได้ ก็มีครูบาอาจารย์ที่ทำมาก่อน มีคนมีความรู้มีประสบการณ์ที่ทำมาก่อนเราแล้วให้ไปเริ่มตรง จุดนั้นนะสอง ถ้าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้คือ ความรู้ในโลกนี้เนี่ย มีเพียงพอที่ทำให้เราแก้ไขปัญหานั้นๆได้อย่างครบขบวนการ จ้ะ แก้ไขปัญหาอย่างครบขบวนการ ในโลกนี้เราเริ่มต้นจากคนที่ อะไรเอ่ย ทำมาก่อนเราก่อน สอง ความรู้ในโลกนี้มีเพียงพอ ที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งนั้นได้ นะครับ สาม ผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในโลกนี้ ทั้งฝึกตนเองการทำงาน ไม่มีใครเกิน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ความ พูดแต่ว่าความสำเร็จ สูงสุดในโลกนี้ ทางด้านการฝึกตนเอง การทำงาน ไม่มีใครเกินพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ไม่มีใครเกินพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยให้เราเริ่มจาก ผู้ที่ประสบความสำเร็จในจุดนั้น นะ สี่ เริ่มต้นที่การศึกษาพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์ก่อนเป็นอันดับแรก จึงจะประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณและประสบความสำเร็จ โดยที่ ไม่ต้องไปก่อบาป ไปก่อเวรติดตัวที่ไหน เห็นไหมครับ สิ่งที่ เรามีปัญหา ไม่ว่าจะทางโลกและทางธรรม ถ้าเราได้ มีคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ ก็ตรัสไว้ว่า นัตถิสันติปรังสุขัง นะสุขอื่น ยิ่งกว่าการทำใจหยุดใจนิ่งเนี่ย เป็นไม่มีเลยนะ เป็นไม่มีเลย การทำใจของเราให้หยุด การทำใจของเรานิ่งด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตาม จะเป็นยุบหนอพองหนอ พุทโธ สัมมาอรหัง นะ หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งเอาใจของเรา กลับมาหยุดมานิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นะครับ หรือว่า สูดลมหายใจเข้าลึกๆเอาใจของเรากลับมาหยุดมานิ่งนะให้มีสติตั้งมั่น เราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหา เหล่านี้ได้อย่างมีสติ แก้ไขปัญหาโดยเอาใครเป็นต้นแบบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นแบบ แล้วเดินตามเส้นทางอริยมรรคมีองค์8นะทำให้เราไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง ไม่หย่อนไปแต่ว่าเราจะเป็นเส้นทาง มัชฌิมาปฏิปทา เส้นทางสายกลาง เส้นทางไปสู่มรรคผลนิพพาน โดยที่เราเป็นชาวพุทธที่เข้มแข็งทำตนเองให้เป็นแบบอย่าง โดยการ ศึกษาธรรม โดยการปฏิบัติธรรม โดยการปกป้องพระพุทธศาสนา ไม่ให้ใครมาว่าร้าย กล่าวร้าย กล่าวโทษ และสุดท้ายคือเผยแผ่ธรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยไม่ได้เอาคำสอนของพระองค์นั้นผิดเพี้ยนไปนะครับ พระอาจารย์กล้าธรรม โชติสิโป ประธานสงฆ์ธุดงคสถานนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ต้องขออนุโมทนาสาธุการในจิตอันเป็นกุศลของพระอาจารย์ทุกๆรูปที่ได้เมตตาจัดรายการธรรมะรับอรุณนี้ แล้วก็ผู้มีบุญรับชมรับฟังนะครับ ก็กฐินที่ธุดงคสถานนครสวรรค์ ตรงกับวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม ก็เรียนเชิญเจริญพรผู้มีบุญได้มาทอดกฐินสามัคคี จะได้บรรจุแผ่นจักรแก้วลงแผ่นชานองค์พระประธาน จารึกชื่อเอาไว้ให้กับพวกเราก็มาเอาบุญใหญ่กันในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคมนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอทุกท่านแข็งแรงร่ำรวย ใจใสเข้าถึงธรรม จงทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ เจริญพร